ครับเราก็จะมาลองคูโบต้า วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับ โอ้เราก็เอาของสวยๆมาฝากลูกค้านะครับ เครื่องกริบๆเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดจากญี่ปุ่นนะครับอ่า ลงน้ำแน่นๆลงน้ำไม่ทุกตัวไม่ต้องห่วงทางร้าน สบายใจได้ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ไว้บนอย่างเดียวปล่อยไหลไม่ต้องมายุ่งกับเขาเครื่องดีต้องเลี่ยงได้ปกติไม่ต้องใช้ติ๊กใช้อะไรครับเอ้าฟังเสียงเลยครับ โอ้ อ่า นิ่มนะครับ ดูน้ำมันขึ้นก่อนนะครับ โอเคน้ำมันขึ้นไหลดีครับแถวครับ ไหลดีครับ โอ้ ยอดจริงๆครับไม่มีกระเด็น ไม่มีลมดันนะครับไม่มีไอนะครับเดี๋ยวเร่งอีกหน่อยนึง โอ้เดี๋ยว ไม่ลมดันไม่ไอไม่หลวมโอเค กลับเลยนะครับ โอ้โหแรงอัดแรงเหวี่ยงดีมากครับแจ๋วครับ